สวัสดีครับ Kuma Channel ครับ วันนี้เราอยู่กับ Dragon Nest Server War นะฮะ มาดูกันครับว่ามือใหม่ต้องทำอะไรบ้างกับทิป Newbie EP หนึ่งฮะ ไปลุยกันเลย เริ่มต้นมาครับ กด อี เอส ซี ได้เลยฮะ ข้ามไปเลยนะฮะ ฆ่ามอนตรงนี้ให้หมดครับ โอเค กด อี เอส ซี ครับ โอเคครับ เริ่มต้นมานะครับ ให้เราเดินไปหา เอ็น พี ซี ร้านขายของก่อนเลยนะครับ อย่างแรก อ่า แล้วก็ภาวนาฮะ เปิดกล่องนี้ฮะ นี่ฮะ ถุงเงินนะครับ ภาวนาให้ได้สักพัน จี นะฮะ จะเป็นการเริ่มต้นที่ดี อ่า เราได้ห้าร้อยก็ถือว่าไม่แย่ฮะ แล้วก็ไปที่นี่ฮะ นี่ครับ เรือ jumping เลยนะฮะ ซื้อยามาเลย โอเค โอเคครับ หลังจากที่เราซื้อยามาแล้วนะฮะ กดเลเวลเรียบร้อยแล้วให้เราไปที่ cash ฮะ จะมีนี่ฮะ ใส่ยานะฮะ กดใช้ไปก่อน แล้วกดใช้ยาเลเวลฮะ แล้วก็เปิดกล่องนี้ฮะ เปิดไปยาวๆเลยฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันตอนเปิดกล่องเสร็จแล้วเลยนะครับ โอเคครับ หลังจากเราเปิดกล่องทั้งหมดนะฮะ เราจะได้ของมาประมาณนี้นะฮะ ตามนี้เลย ของค่อนข้างเยอะมาก สิ่งแรกที่ผมแนะนำให้ทำนะครับ ก็คือกดเพิ่มช่องเก็บของก่อนเลยฮะ เพิ่มไปให้หมด โอเค แล้วก็ไปที่แฟชั่นนะฮะ กดใส่ของส้มไปก่อนเลยครับ อ่า แล้วมาดูตรงนี้นิดนึงฮะ นี่นะครับ ประดับจะมีสองเซตนะครับ เซตที่เป็นเพิ่ม m a t k กับ p a t k นะฮะ ให้เพื่อนๆดูตรงนี้นะฮะ ถ้าเป็น m a t k ให้ใส่เซตแรกนะครับ นี่ฮะ จะเพิ่ม m a t k ใส่ไปเลยครับ แล้วก็ส่วนตัวนี้แนะนำให้ใส่เป็นตัวนี้นะฮะ โอเค ใส่กระเป๋าให้หมดครับ เปิดสัตว์เลี้ยงครับ สัตว์เลี้ยงจะช่วยเก็บของนะครับ โอเค อันนี้เป็นสัตว์ขี่นะฮะ เอามาไว้ตรงนี้เลยก็ได้ฮะ เพื่อใช้เดินในเมืองนะ แล้วก็อีกนิดนึงครับ ใน cash shop ครับ ตรงนี้ฮะ ใช้หมดเลย โอเค แล้วทีนี้เราจะมีกล่องตรงนี้นะฮะ อันนี้เป็นกล่อง Pandora นะฮะสำหรับสุ่มแฟร์ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับดวงของทุกคนนะฮะ เดี๋ยวเราค่อยมาสุ่มกันตอนจบนะว่าเราจะได้ของกันหรือเปล่า แล้วก็ อันนี้ฮะ ให้เพื่อนๆโฟกัสที่กล่องนี้ฮะ กดเปิดเลยฮะ อ่า อันนี้ทิ้งได้เลยฮะ ให้เพื่อนๆมาเปิดกล่องนี้แทนนะฮะ นี่เลยครับ ใส่ไปได้เลย โอเค ชุดขาวนี่โยนทิ้งได้เลยนะครับ โอเค ทีนี้จะเหลือกล่องพวกนี้ฮะ ให้เราเปิดให้หมดเลยฮะ จะได้เป็น seal jade แล้วก็ talisman นะฮะ เดี๋ยว skip ไปตอนเปิดเสร็จเลยนะครับ โอเค โอเคครับ หลังจากเปิดเสร็จแล้วนะฮะ ให้เพื่อนกดคลิกขวาครับ ใส่ไปเลยฮะ อันนี้ถ้าเจดอาวุธจะเป็นรูปหยดน้ำนะครับ ถ้าเป็นเกจเจดชุดเกาะจะเป็นรูปหกเหลี่ยมนะฮะ ใส่ไปเลยครับ ใส่ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปเปลี่ยนของที่ดีกว่านี้ ตอนนี้มีอะไรให้ใส่ก็ใส่ไปก่อนเลยฮะ โอเค ทาลิสแมนฮะ ถือว่าค่อนข้างสวยฮะ ได้ไม่ตรงสายเลยครับ ใส่ไปก่อนฮะ นี่เป็น seal skill นะฮะ ใส่ไปให้หมดฮะ โอเคฮะ ทีนี้หลังจากเอาใส่นี้เสร็จปุ๊บกดอันนี้ด้วยฮะ จะเป็นฮีโร่เลเวลนะฮะ ก็คือมันคือตรงนี้ฮะ พอถึง สองพัน แล้วมันจะมี skill พิเศษนะฮะ กดเรียง item ครับ แล้วก็ เพื่อนๆกดตัว P ครับ ไปที่ title ก่อนนะฮะ แล้วเปิดใช้ฉายาก่อนนะ กดใช้งานฮะ แล้วก็ให้เพื่อนๆเดินมาตรงนี้ หาตัวนกอ้วนๆนะฮะ โอเค อันนี้ เอาไว้แลกอาวุธแฟชั่นนะฮะ เขาแจกมาเลยตอนต้นเกม เราก็ไปที่ Special Stone นะฮะ Effect นะฮะ ช่องที่สองฮะ เลือกอาวุธมาเลยฮะ จริงๆ อันนี้ผมแนะนำให้ทำหลังจากเปลี่ยนอาชีพแล้วนะ เผื่อเปลี่ยนมาแล้วมันไม่ตรง โอเค แล้วก็จะได้ ไอเทมเริ่มต้น ที่ค่อนข้างดูดีเลยฮะ ประมาณนี้ เสร็จแล้วเพื่อนๆเดินมาตรงนี้ฮะ จะกดตัว U ฮะ ไปที่ quest หลักนะฮะ กดข้ามครับ แล้วพิมพ์ว่ายกเลิก quest ฮะ ให้เรา skip quest ไปประมาณถึงบทที่ห้านะฮะ
欢迎光临。
ว่าไปที่เซนเฮเว่นฮะ
见到你。
โอเคครับพอถึงเซนเฮเว่นแล้วนะครับให้เพื่อนๆกดตัว M ครับ มาที่ warp นี้ฮะ warp มาได้เลยแล้วก็เดินขึ้นมาฮะ จะมี เอ็น พี ซี เปลี่ยนอาชีพอยู่ตรงนี้ฮะคุยเลยฮะ
见到你，我是负责王室举办活动的向导。
กด change ฮะ กดเปลี่ยนอยากเล่นอาชีพอะไรเปลี่ยนได้ตามนั้นเลยนะฮะ
如果你厌倦了冒险，请随时来找我。
นะฮะจะเป็นตามนี้นะฮะให้เพื่อนๆอัพ skill ไปคร่าวๆก่อนก็ได้ฮะหรือหาไกด์ดูจะชัวร์กว่านะฮะ วิธีอัพ skill แบบทีเดียวเต็มให้กด shift นะฮะแล้วกดที่บวกนะฮะ อย่างนี้ฮะโอเค โอเคอันนี้เขาให้เรากลับไปอัพ skill ดาวให้ถึงเลเวลหกนะฮะ ก็คือ skill นี้ อ๋อแล้วเราก็ต้องไปอัพ skill Awake ด้วยฮะ แล้วก็ค่อยกลับมาอัพ skill นะฮะอันนี้จะเป็นฮีโร่ skill นะครับที่ผมบอกว่าต้องเก็บฮีโร่ skill ให้ถึงเลเวล สองพัน ก่อนนะฮะค่อยมากดเรียนก็ได้ฮะตอนนี้เรียนไปก็ยังใช้ไม่ได้นะฮะ โอเค จะได้ skill จำเป็นจำเป็นมาหมดแล้วนะฮะ นี่ส่วนต่อไปที่ต้องทำก็คือ
现在正在进行的活动吗？
เดินไปหา เอ็น พี ซี ตัวนี้ก็ได้ฮะ แล้วกดไปที่เมนู shop ครับ กดไปที่ Point Shop นะครับกด พี ดับเบิลยู Shop ครับ เลือกมาที่ช่องสองฮะ ตอนนี้ตังค์เพื่อนๆจะไม่พอนะฮะ จะได้แค่แหวนกับต้มหู อันนี้เราก็ซื้อมาก่อนเลยฮะ ถ้าใครดวงดีอาจจะได้ หนึ่งพัน โกซึ่งมันจะพอดีมากๆกับการเริ่มต้น ก็จะสบายฮะ แล้วก็ให้เพื่อนๆมันมีวิธีอยู่นะฮะ เดี๋ยวผม ทำทริคไว้ให้อีกต่างหากละกันฮะว่าทำยังไงให้มันมีตังค์ต้นเกมแบบพอเล่นนะฮะ ก็คือ นี่ฮะจดหมายฮะ เพื่อนๆสร้างตัวเด็กอีกตัวหนึ่งนะฮะแล้วส่งจดหมายมาฮะ ถ้าเปิดได้ ห้าพัน จี ก็ส่งมาเลยเพื่อนๆก็จะมี หนึ่งพัน จี ละสบายๆ อันนี้ก็รับไปให้หมดเลยนะฮะ มันจะเป็นแต้มเอาไว้แลกของนะฮะ นะฮะรับได้เลย นี่ฮะ อันนี้จะเป็นกุญแจสำหรับลงดันนะฮะ แล้วทีนี้ อันนี้นะฮะเพื่อนๆให้มาตรงนี้เลยฮะมาแลกกับ เอ็น พี ซี ตัวตัวไหนก็ได้นะฮะที่มีเมนู shop นะ กดไปที่เดิมครับ พี ดับเบิลยู Shop ครับนี่ฮะซื้ออันนี้มาหนึ่งอัน กดใช้เลยฮะอ่าก็จะได้เลเวลฮีโร่เลเวลโอเค ทีนี้หลังจากเพื่อนๆได้ของจนครบทุกอย่างแล้วนะฮะใส่ jade ใส่ seal ใส่ talisman ครบนะฮะ ให้เพื่อนๆไปที่วาร์ปบนนี้ฮะ นี่จะเป็นจุดแรกที่แนะนำให้เพื่อนๆฟาร์มนะฮะ เข้าด้านนี้เลยฮะ แป๊บนึงนะฮะขอจัด skill สักครู่นะ เดี๋ยวเข้าไปแล้วไปงึกงักงึกงักตอนหน้าบอสมันจะตาย นะครับพร้อมแล้วก็เดินชนดันเข้าไปได้เลยฮะ อันนี้นะฮะจะมีทั้งหมด สิบเจ็ด ชั้นนะฮะ แนะนำนะครับเบื้องต้นเพื่อนๆไปให้ถึงประมาณชั้นสี่ชั้นห้าครับจะพอสำหรับฟาร์มเบื้องต้นแล้วนะครับย้ำนะครับว่าเบื้องต้น โอเคครับ เข้าไปที่ normal นะฮะ อ๋อที่ผมบอกว่า skill jade skill seal ที่ผมบอกไว้นะฮะเดี๋ยวจะใช้ให้ดูนะ นี่ฮะ เอามาใช้ได้นะฮะ skill นี้ กดหนึ่งมาเลยฮะเราจะเรียกเพื่อนมา ครับเก็บของไปครับไปชั้นต่อไปฮะ จะมีประมาณห้าชั้นนะครับ โอเคครับ นี่ก็จะจบแล้วนะครับสำหรับ dungeon แรกมันจะสุ่มมอนออกมาเรื่อยๆนะฮะ ทำให้ไม่น่าเบื่อมากนะฮะ กด เอฟ สิบสอง ครับ ไปที่ทางเข้า dungeon นะฮะ เดินชนใหม่ฮะ เมื่อกี้เราลง normal นะฮะ ทีนี้มันจะปลด hard ให้เราทำอย่างเงี้ยไล่ไปจนประมาณสักชั้นสี่ชั้นห้าครับ พอเราไปถึงชั้นสี่ชั้นห้าแล้วเราฟาร์มได้นิดหนึ่งแล้วนะฮะ มันจะได้สิ่งที่เรียกว่า Piece of War มานะฮะ แล้วเดี๋ยวเราพาไปดูกันครับว่าเอาไปแลกอะไรดี
知识就是力量。
นี่ฮะ ไปที่ พี ดับเบิลยู นะฮะ สิ่งแรกที่ควรจะแลกนะฮะ คือสามกล่องนี้นะฮะ อย่างละชิ้นนะฮะ ไม่ต้องซื้อสองชิ้นนะ ซื้อมาอย่างละชิ้นเลย มันจะเป็นชุดที่เราใส่อยู่ฮะ แต่เป็นตีบวกสิบให้ โอเค แล้วก็อย่าลืมอันนี้ฮะ อันนี้ก็ขาดไม่ได้เลย อันนี้ก็ซื้อมาใส่ไว้ก็ได้นะฮะ ถ้ามี ถ้าหาตังค์ได้มากพอแล้ว แล้วอย่างหนึ่งที่มันจะได้มานะฮะ ก็คือ Water of War นะฮะ ให้เพื่อนๆเอามาแลกถุงนี้นะฮะ ถุงนี้จะเป็นถุงสุ่มเงินนะฮะ ได้ตั้งแต่พันหนึ่งขึ้นไปเลยฮะ พันหนึ่งจนถึงหมื่น G เลย เริ่มแรกมาให้เพื่อนๆถุงถุงนี้สุ่มถุงนี้เท่านั้นนะฮะ หลังจากนั้นค่อยมาไล่สุ่มถุงอื่นนะฮะ อย่างเพื่อนๆต้องการของตีบวกก็ถุงนี้ฮะ สองสามถุงนี้ฮะ จะเป็นถุงตีบวก โอเค แล้วก็ตรงนี้ฮะคูปอง เรามาแลกเปลี่ยนกับตรงนี้ได้ฮะเพื่อที่จะเอามาแลกเป็นพวกนี้ฮะ แลกเปลี่ยนเป็น War Legion กันนะฮะเอาอันนี้มาแลกนะฮะ และนี่ฮะสำคัญเหมือนกันฮะเริ่มต้นมาถ้าได้ตังค์แล้วซื้อวันละช่องนะฮะ มันจะได้เต็มจนนี่เลยฮะจนห้าสิบ จนครบห้าช่องเลย เราไม่ต้องเสียตังค์เติมซื้อนะฮะ หรือถ้าใครสะดวกเติมก็เติมก็ได้ฮะ อันนี้จะเป็นบัตรลงดันเจียนต่างๆนะฮะ เริ่มต้นก็สำหรับมือใหม่ก็ประมาณนี้ฮะเริ่มต้นมาลงวน ดี เอ็น รัวๆนะฮะ พอได้ชุดมากพอแล้วค่อยเริ่มหาตี้หาอะไรนะฮะไปวนเนสวนป้ายนะฮะแต่ผมจะทำ quest วนเนสวนป้ายให้อีก คลิปหนึ่งนะฮะ อันนี้เรามาจบคลิปกันด้วยการสุ่มกาชากันแล้วกันฮะ อ่าอันนี้อีกอย่างหนึ่งทิป ไม่เยอะไม่น้อยแต่ว่ามีอาจจะมีคนไม่รู้เหมือนผมนะ เพราะผมก็ไม่ได้เล่นนานแล้วกลับมาเล่นใหม่ ก็คืออันนี้ฮะให้เพื่อนๆเดินมาที่แม่ค้า ซื้อตัวนี้ฮะ ซื้อติดไว้เลยก็ได้นะฮะสิบอัน แล้วก็ กดคลิกขวาครับ มันจะเป็นการเปิดกล่องแบบออโต้อะฮะเราไม่ต้องมานั่งเปิดทีละกล่อง ไปฮะ ถ้าโชคดีได้ flare ส้มก็คือสบายเลยนะครับเริ่มต้นเกมมาได้ flare ส้มนี่คือดีมากๆนะฮะถ้าได้ปีกได้อะไรอย่างเงี้ยมันจะบวก stack ค่อนข้างดีเลยฮะ แต่มันค่อนข้างจะได้ยากนะฮะ นะฮะ หมดแล้วฮะ เกลือฮะจังหวะนี้ เกลือแน่นอนเกลือไปแล้วครับถ้าอย่างนี้เรียกว่าเกลือนะฮะอันนี้กดใช้ไปเลยก็ได้นะฮะ อันนี้จะเป็นสุ่มปีกแบบรายวันนะฮะ อันนี้ได้เจ็ดวัน อันนี้สุ่มแฟร์โง่ๆหนึ่งชิ้นฮะ อันนี้เป็นสีย้อมผมครับ เบื้องต้นก็ประมาณนี้นะครับสำหรับมือใหม่ แนะนำให้วนไปก่อนนะฮะ ดี เอ็น จนได้บวกสิบ บวกสิบสามชิ้นนะฮะ แล้วเดี๋ยวไปรอดูคลิปต่อไปฮะเพราะพอได้บวกสิบแล้วทำอะไรต่อดี สำหรับวันนี้ลากันไปแต่เพียงเท่านี้ฮะ